Free and still. I remember, now I can hear you. When I close my eyes, I can feel your hand in mine. Now I can hear you, I can find you. Finally, I realize. For you, I promise, I promise, I never forget every moment that we spent together. Promise, I promise, I hold my head high, here together, standing on the seven sky.
สวัสดีครับคนที่ผ่านทางมาทุกท่านวันนี้อยู่กับผม Arm'Beyond วันนี้อยู่กับเกม Epic seven วันนี้ผมจะมา บอกเรื่องข่าวดีก็คือ ข่าวดีครั้งนี้เป็นข่าวดีที่ยิ่งใหญ่มากอัปเดตตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดแต่ผมเพิ่งมาทำวันที่สองเพิ่งว่างทำก็คือหลังจากนี้เราทุกคนจะมีแสงมืดห้าดาวใช้กันทุกคนแล้วครับจากที่เกลือมานานจากที่เห็นแต่คนอื่นใช้ห้าดาวใช้ตัวแสงมืดดีๆหาจากไหนหาเปิดแม่งสักทีตัวเกมแจกหนึ่งตัวเลยครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า มุมตรงมุมด้านขวามือของเมาส์ผมเนี่ยจะขึ้นว่าความสัมพันธ์แห่งแสงจันทร์เนี่ย กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ไอตัวเกมแจกแสงดาว มาเนี่ยก็คือไม่ได้แจกแบบกดปุ๊บเลือกฮีโร่แล้วกดกดรับได้เลยนะครับจะเป็นการทำ quest ด้วยแต่ว่าเป็น quest ง่ายๆเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึก quest อีกทีหนึ่งแล้วก็แสงดาวแต่ละตัวเอ้ยแสงดาวไม่ใช่แสงมืดแต่ละตัวเนี่ยที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยก็จะมีเนี่ยตามตัวเกมให้เลือกก็คือเลือกแสงมืดคือบิลเดตแล้วก็คิเสะเนี่ยคิเสะแสงคอนวัดมืดลูเอลแสงแล้วก็เคนมืดแล้วก็เทเนเบียมืด ตัวที่ผมอันดับแรกที่ผมจะมาแนะนำเลยสำหรับผมที่คิดว่าเป็นตัวที่ดีแล้วก็ติด top tier มากๆเลยตัวแรกก็คือวิลเดตวิลเดตเนี่ยติด top tier ไงเดี๋ยวผมจะผมเคยทำคลิปไปแล้วตัวรีวิววิลเดตเดี๋ยวขึ้นดูในรูปตัว i ได้เลยครับเดี๋ยวผมแปะคลิปไว้ในนั้นแล้วก็ตัวที่สองที่ผมจะมาแนะนำก็คือตัว อสุรกายเทเนเบียเนี่ยหรือว่าเทเนเบียมืดเนี่ยตัวเขาดียังไงแล้วก็ ทำไมถึงต้องเลือกเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีหนึ่ง ก็คือ เพื่อนๆที่เริ่มเล่นใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่เล่นมานานแล้วก็สามารถเข้ามากดเลือกได้เลยนะครับเพราะว่าตัวเกมแจกให้เลยแล้วก็ทำ quest ต่างๆสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย ตัวที่ผมแนะนำที่สุดเลยก็คือวิลเดตเพราะว่า ไปได้ทุกที่ใช้ในการฟาร์มใช้ในการผ่านด่านต่างๆ เก่งมากๆ ลง พี วี พี ลง อาร์ ที เอ ที่เล่นกับเดียว พี วี พี อะครับเป็น อาร์ ที เอ เก่งมากๆ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่เลือกมาไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะมาแนะนำก็คือเทเนเบียมืด เทเนเบียมืดเนี่ยเก่งยังไง เรามาดู skill กัน skill แรกของไอ้ skill ulti ของเขาเนี่ยโจมตีศัตรูด้วยด้วยคริสตัลฝันร้ายและทำให้มึนงงนานหนึ่ง turn เมื่อกำจัดศัตรูได้จะลดความเปราะโอ้ศัตรูเหลือทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำ damage เพิ่มขึ้นเป็นสัดส่วนตามจำนวน buff เป้าหมายได้รับ ตามจำนวนตามจำนวนเอ่อทำ damage สัดส่วนตามจำนวน debuff โอ้ผมอ่านผิดเป็นจำนวน debuff นะครับ ยิ่งติด debuff เยอะท่านี้ยิ่งแรง แต่ท่านี้ยังไม่ใช่พระเอก ท่านี้ต่างหากที่เป็นพระเอก เนี่ย มายาแห่งฝันร้ายเนี่ย เป็น skill ติดตัวที่เก่งมากๆของเทเนเบีย เมื่อเมื่อยังมีพันธมิตรที่สามารถเลือกเป็นเป้าหมายได้เหลืออยู่จะไม่สามารถเลือกผู้ใช้ skill เป็นเป้าหมายโจมตีได้ เพิ่มพลังโจมตีและความป้องกันของผู้ใช้ skill ขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่มีมีคนตายเอฟเฟกต์นี้จะสะสมกันได้สูงสุด ห้า ครั้ง เอาง่ายๆก็คือ เมื่อมีเพื่อนยืนอยู่บน field ของเราเนี่ยยืนอยู่บนสนามเนี่ยที่ตัวศัตรูหรือว่าทีมของเราเนี่ยเป็นตัวตีเดี่ยว เราจะไม่สามารถตีเทเนเบียได้ เราจะไม่สามารถตีเทเนเบียมืดได้ จาก skill passive ของเขา เป็นตัวที่ป่วนแล้วก็เก่งมากๆ คือถ้าเจอเทเนเบียในในสนามเนี่ย เราต้องเลือกตัวที่ตีหมู่มา เช่นวิลเด็ตอย่างเงี้ย แก้เทเนเบียได้ แล้วก็ท่าแรกของเขาเนี่ย โจมตีด้วยการระเบิดพลังงานพลังงานพิษ โดยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ติดพิษนานสอง turn skill จะไม่ทำทำให้เกิดการโจมตีโต้กลับเมื่อ skill พันฝันร้ายชั่วนิรันดร์กำลัง cooldown จะโจมตีศัตรูสองคน ก็คือเอาง่ายๆก็คือ skill เนี่ยจะดีก็ต่อเมื่อใช้ skill ไอตัวลูกบอลฝันร้ายเนี่ยก่อน ใช้ skill นี้ปุ๊บเราใช้ skill นี้จากที่ตีเป้าหมายหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นตีเป้าหมายสองตัว แล้วก็จาก skill ที่ผมอ่านเนี่ยไม่สามารถ skill นี้จะไม่ทำให้เกิดการโจมตีโต้กลับก็คือ การโจมตีโต้กลับยังไงก็คือ สมมติ เช่นเคนมืดเนี่ย เวลาโดนตีถ้าติดคีปุ๊บเคนมืดจะลุกขึ้นไปต่อยเลย แน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งครั้ง แล้ว skill ของเทเนเบียเนี่ยไปแก้เคนมืดเคนมืดก็เลยเป็นตัวที่โดนแก้หนักมากจากเทเนเบีย เดี๋ยวเราไปดูเนี่ยรีวิว skill กันเลยครับ
Oh,
เนี่ยเห็น ไหมจะว่าขึ้น
you want to try me?
ซ่อนตัวแล้วก็ skill ulti ของเธอ ใช้ไป
Melt away.
จะเป็น skill เดี่ยวก่อน
Fall into nightmare.
พอตี skill เดียว เสร็จปุ๊บพอมาใช้
Ugh, I'm bored.
skill แรก skill ของเธอก็จะตีสองสองตัวข้างหน้านี่ครับ เก่งมากๆเลยไปดูตัวต่อไปเลย
Play with me.
ตัวต่อไปที่ผมจะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือ จากที่เลือกวิลเดตใช่ไหมครับตัวต่อไปตัวลงมาก็คือเทเนเบียตัวต่อไปก็คือลูเอลแสง เอาละครับลูเอลแสงเนี่ยเป็นตัวที่ดียังไงลูเอลแสงเนี่ย ถ้า skill ของเธอเนี่ยนะ skill ulti เนี่ยคือเมื่อเพื่อนตายหนึ่งตัวใช่ไหมครับจะชุบเพื่อนขึ้นมาแล้วก็สร้าง buff อมตะให้เพื่อนหนึ่ง turn ก็คือเกิดมาปุ๊บชุบมาปุ๊บเพื่อนคนนั้นการันตีได้เลยว่าเพื่อนคนนั้นจะไม่ตายแน่นอนแล้วก็มี buff อมตะหนึ่ง turn แล้วก็ skill ที่สองของเธอเนี่ยจะเป็นการ เพิ่มเลือดแล้วก็ให้ barrier เพื่อน หนึ่ง turn ตามพลังชีวิตของ ของตัวผู้ตัวผู้โดน skill เองครับแล้วก็ skill แรกของเธอเนี่ยเป็นการยิงไปแล้วก็เพิ่มเลือดให้เพื่อนกลับมานิดหน่อยเป็นตัวที่ support ที่ดีมากแล้วก็ถามว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยควรเอาลูเอลไหมก็คือก็แล้วแต่เพื่อนเพื่อนชอบเลยครับเพราะว่าลูเอลเป็นตัวละครที่ support ดีมากแล้วก็ชุบชีวิตได้แต่ meta ปัจจุบันนี้ตัวแก้ลูเอลก็เยอะตัวแก้ตัวชุบตายเกิดแล้วก็ชุบเนี่ยเยอะมาก แต่ว่า เป็นตัวถามว่าเป็นตัวที่ดีไหมก็เป็นตัวที่ดีอยู่แล้วก็เลือกเล่นได้ครับ ตัวละครต่อไปก็คือ ตัวที่ผมจะแนะนำ เนี่ยจัดคิเสะกับไอเคนมืดเนี่ยอยู่ แรงเดียวกันเลยแล้วแต่คนชอบ เคนมืดเนี่ยถามว่าเก่งยังไงแต่ก่อนเนี่ยเก่งเพราะว่า skill passive ของเขาเนี่ยบอกว่าเมื่อมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะโจมตีกลับเมื่อถูกโจมตี แล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะโจมตีกลับด้วย skill เปลวเพลิงมังกร ก็คือท่าแรกนี่แหละตีกลับ เมื่อโดน damage critical ก็คือเมื่อเคนมืดโดน damage critical เคนมืดจะสวนกลับทันทีหนึ่งครั้งแล้วก็เพิ่ม damage แรงมากตามสัดส่วน damage ที่ได้รับคูณสองไปอีก เป็นตัวที่เก่งมากๆแล้วก็ ulti ของเขาเนี่ยเป็นการตีหมูแล้วก็มีโอกาสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในการทำให้ ศัตรูในเกราะแตกครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองก็คือใช้ skill หมูไปปุ๊บ buff ดาบให้ตัวเองปุ๊บแล้วก็รอคนอื่นตีกลับมาเคนมืดก็จะสวนต่อยกลับคืนเลยเป็นติด meta ในสมัยก่อนนานมาก แล้วก็เป็นตัวที่แก้ยากมากจน <laughs> จนตัวเกมได้สร้างตัวละครแก้เคนมืดเยอะมากจนแบบเล่นไม่ได้เลย แล้วก็อีกตัวนึงก็คือจัดคิเซ ตัวน้องเนี่ยดียังไงก็สวยครับตัวดี เออไม่ใช่ไม่ใช่ตัวน้องเนี่ย เป็นเหมือนไอเป็นเหมือนวิวเด็ดเลย แต่ว่า มีข้อด้อยกว่าวิวเด็ดอย่างหนึ่งก็คือวิวเด็ด โดนโจมตีเมื่อตายแล้วจะเกิดแต่คิเซ่แสงโดนโจมตีแล้วตายเลยแต่ว่าคิเซ่แสงจะดีอย่างนึงก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยไอด้วยคลื่นแสงสว่างเนี่ย เป็นการโจมตีที่รุนแรงมากๆแล้วก็เพิ่ม cooldown เพิ่ม cooldown ให้กับศัตรูเนี่ยสาม turn เป็นเหมือนว่าเพิ่ม cooldown skill ให้กับศัตรูเราด้วยอีกสาม turn เป็นตัวที่ดีมากๆเมื่อได้เปิดก่อนแต่ว่าวิลเดตเนี่ยถ้าเราไม่ได้เปิดก่อนเราก็จะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งถ้าเขาไม่ได้ใช้ทีมที่ ไอ้ต้านการชุบของเราแล้วก็ท่าที่สองของเธอเนี่ยเมื่อกด Soul Burn เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม turn มาอีกหนึ่ง turn จะเป็นการปราบ ทั้งหมดเลยแล้วก็ลบล้าง debuff ของศัตรูทั้งหมดเป็นตัวที่ดีมากๆหนึ่งตัวครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยครับแล้วก็ skill แรกก็เป็นการตีธรรมดาแล้วก็ติดเกราะแตก ส่วนคอนวัตมืดเนี่ย เป็นตัวละครสายถึก แล้วแต่เพื่อนๆชอบแล้วก็ค่อนข้างจะเล่นยากหน่อยเพราะว่าตัวละครเดี๋ยวนี้ ตีแรงตามเลือดตีแรงตาม damage รุนแรงมากบางทีคอนวัตยืนอยู่อาจจะไม่ได้ใช้ skill เลยอย่างเงี้ยอาจจะโดนตุ้มเดียวคอนวัตหายไปก่อนนี้ทน damage ไม่ได้ เนี่ยท่าของเธอน่าไอ้ท่าของเขาเนี่ยคอนวัตคือโจมตีอย่างรุนแรงเป้าหมาย ไอ้เป้าหมายเอาชีวิตก่อนจะฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นสัดส่วนตาม damage ทำได้ damage ที่ทำได้จะคำนวณจากพลังชีวิตของผู้ใช้ skill เท่านั้นและจะจะเกิดไม่เกิด critical skill นี้จะเป็น cooldown เต็มเมื่อเริ่มการต่อสู้ก็คือเอาง่ายๆคือ skill เนี่ย จะแรงตามเลือดของคอนวัต เพื่อนๆที่ได้เปิดได้คอนวัตไปเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆแล้วก็ตัวที่ดีมากเพื่อนๆเนี่ยปั้น speed เนี่ยพอประมาณแล้วก็ปั้นเลือดเยอะๆเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยจะตีแรงตามเลือด ตีแรงตามเลือดล้วนๆเลยเช่นเพื่อนปั้นเลือดคอนวัตไว้สักสามหมื่นแล้วเลือดคอนวัตเนี่ยลดลงไปเยอะ จนแบบ เอ้ยไม่ใช่ลดลงไปเยอะสิไม่ใช่ข่าวหมายถึงว่าคอนวัตเนี่ยโดนตีจนแบบเกรด ulti ตัวเนี้ยมันเต็ม แล้วคอนวัตฟาดตุ้มเดียวเนี่ยหายไปหมดทีมเลยครับหนึ่งตัวแน่แบบฆ่าได้แน่นอนเลยหนึ่งตัวแล้วก็ skill ติดตัวเนี่ยในขณะที่ถูกโจมตีมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะลด cooldown skill ของผู้ใช้ ลงหนึ่ง turn เมื่อถูกโจมตี critical จะลด cooldown skill เพิ่มเติมอีกหนึ่ง turn ในขณะที่ถูกโจมตีก็คือเอาง่ายๆคือลด skill นี้ลงอีกหนึ่ง turn ให้เข้า turn ได้เร็วๆนั่นเองครับ แล้วก็ skill ulti ก็ไม่มีอะไรก็ตีแล้วยั่วยุธรรมดาเหมือนตัวพวกสายแทงธรรมดา ก็ตามนี้แหละครับแล้วก็ตัวที่แนะนำแรกๆเลยก็วิวเดตนั่นแหละครับดีสุด สำหรับเพื่อนๆบางคนที่อาจจะเล่นนานแล้วแล้วก็มีตัวละครหมดแล้วแล้วถามว่า พี่ครับถ้าผมมีตัวละครหมดแล้วแล้วผมเลือกไปผมจะได้อะไรถ้าเพื่อนๆเลือกไปเพื่อนๆจะได้ จะได้ตัวละครเอเหรียญตัวซ้ำครับแล้วเพื่อนๆอาจจะถามว่าพี่ครับแล้วเหรียญตัวซ้ำมันไปใช้อะไรได้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับว่ามันใช้อะไรได้ เนี่ยไปที่ร้านค้าครับ
What do you think?
เหรียญตัวซ้ำเนี่ยเราสามารถเอามาแลกตัวละครห้าดาวแสงมืดตัวใหม่ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยเช่นผมมีเนี่ยสี่ สามสิบแปดอันผมมันมีเรื่องตลกอย่างหนึ่งเพื่อนๆก็คือผมเนี่ยเบอร์จัดมากจริงๆอ่ะมันครบแล้วก็แลกได้ แล้วหนึ่งตัวแน่นอนก็คือผมมีสี่สิบเหรียญแล้วแล้วผมกดเบอร์ไว้ผมไปกดตัวนี้ผมคิดว่า <laughs> ผมคิดว่ามันมีแจกไอ้ตัวแจกแจกไอ้ตัวไอ้โสมอ่ะที่ up skill อ่ะ ตรงนี้เกิดผมกดผิด <laughs> ผมไม่กดแลกตอนนั้นอันนึงมาผมก็เลยขาดไปอีกสองเหรียญซอมากเลยแล้วก็ไอ้ตัวนี้เนี่ย ซ้ำเพื่อนๆอาจบางคนอาจจะเพิ่งเล่นใหม่อาจจะงงว่ามันหามาจากไหนแล้วพี่แล้วมันมาจากไหนล่ะไอ้เหรียญพวกนี้มันมาจากการที่เราได้ตัวละครซ้ำครับเช่น ผมเนี่ยมีสามสิบแปดเหรียญก็สี่สิบเหรียญนั่นแหละกดกดหายไปอันนึง เอ้สี่สิบเหรียญของผมเนี่ยก็คือได้ตัวห้าดาวแสงมืดซ้ำมาสี่ตัว ซึ่งมัน คนอะไรจะโชคร้ายขนาดนี้ <laughs> ผมได้เนี่ยไอ้บาร์เนี่ยซ้ำมาเนี่ยสามตัว ไอ้ตัวเนี่ยเนี่ย แล้วก็ถามว่าเป็นตัวที่ดีไหมเป็นตัวที่ดีสำหรับ beta ก่อนๆเดี๋ยวนี้มันปรับ nerf จนจะเล่นไม่ได้แล้วครับ แล้วก็เพื่อนๆบางคนอาจจะถามว่าไอ้ตัวเลือกแสงไอ้ตัวเลือกแสงมืดเมื่อกี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆมีหมดทุกตัวแล้วเพื่อนๆจะได้อะไรก็ได้เหรียญตัวนี้แหละครับ มาเลยเต็มๆสิบเหรียญ นั่นแหละได้มาสิบเหรียญแล้วก็เอามาแลกตัวละครที่เพื่อนๆอาจจะไม่อยากได้ อาจจะไม่อยากได้จากตัวนั้นก็ได้ครับ อาจจะไม่อยากได้จากไอ้ตัวที่เกมแจกมาแล้วก็เอาไว้ไปแลกเอาไปแลกตัวอื่นดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูไอ้ตัว เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูไอ้ตัว ไอ้ quest แรกเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้กดเหมือนกันเพราะว่ารอมาทำคลิป ตัวที่ผมจะเลือกก็คือ จัดคิสเฮหรือว่าวิวเด็ดดีตัวอื่นผมมีหมดแล้วพวกนี้ผมมีหมดแล้ว ตัวไหนดีนะ เอาวิวเด็ดแล้วกันเอาตัวสร้อยแสงมืดไปแลกตัวอื่น ไปวิวเด็ดยืนยัน เพราะว่าหลังจากเลือกฮีโร่แล้วสามารถ เซตความสัมพันธ์ได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นอ่ะโอเค กดเลือกไปเลย เขาก็จะสอนนะครับว่าตัดสินใจเลือกฮีโร่ออกผจญภัยด้วยกันแล้วสินะก็กดไปเลยสำหรับใครที่ไม่อยากฟังจะมีปุ่ม skip ให้ตรงนี้ครับแล้วก็เขาก็บอกว่ามีกำจัดการใช้งานอยู่แต่ปลดผนึกทั้งหมดเจ้าสามารถพาฮีโร่ไปด้วยทุกที่โอเค ถ้าเจ้าสามารถปลดผนึกได้ทีละ ทีละขั้นเมื่อทำภารกิจสำเร็จถ้าจะพัฒนาให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆผนึกจะค่อยๆปลดออก โอเค เจ้าสามารถเปลี่ยนฮีโร่คนอื่นได้โดยกดปุ่มตัวนี้ก็คือว่าสำหรับเพื่อนๆที่ เลือกตัวละครมาแล้วอาจจะไม่ชอบอาจจะเลือกวิวเด็ดมาแล้วไม่ชอบอยากได้จัดคิเสะก็กด reset ความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือการ reset ความสัมพันธ์เนี่ย เพื่อนๆจะ reset ได้แค่ครั้งเดียวเพื่อนๆ reset ความสัมพันธ์เสร็จปุ๊บแล้วเพื่อนๆเลือกอีกตัวหนึ่งเสร็จ เพื่อนๆจะไม่สามารถเปลี่ยนได้อีก จะไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยก็คือเลือกตัวนั้นก็เลือกตัวนั้นเลยครับเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียว เมื่อ reset แล้วเนี่ยเนี่ยหน่วยเงินและอุปกรณ์ต่างๆจะพัฒนาฮีโร่คืน แต่สามารถเปลี่ยนฮีโร่ได้เพียงหนึ่งครั้งเห็นไหมครับเขาบอกว่าเปลี่ยนได้เพียงหนึ่งครั้งคิดดูให้ดีก่อน แล้วก็ความสัมพันธ์สิ่งล้ำค่าดังจงเลือกอย่างระมัดระวังอ่ะฮะ quest เนี่ยก็จะมีสี่ quest นะครับพัฒนาฮีโร่ถึงหกสิบสองครั้งเลื่อนขั้นฮีโร่เป็นหกดาวก็คือเลื่อนขั้นฮีโร่ห้าดาวที่เราได้มาครับเป็นหกดาวแล้วก็ เสริมพลัง skill ได้รับรางวัลภูมิภูมิภาคทุกบทในประวัติศาสตร์ตอนที่หนึ่งบทส่งท้ายก็คือทำภารกิจของด่านที่หนึ่งหนึ่งขีดหนึ่งไอ้สิบขีดสิบนะครับที่เป็นทวีปแรกนะก็คือเอาไอ้ตัวดาวดาวทุกด่านให้ครบทั้งหมดเลยซึ่งจะปลดไอ้ตัวนี้ แล้วก็เนื้อเรื่องเสริมเนื้อเรื่องอะไรให้หมดเลยบทส่งท้ายแล้วก็ปลุกพลังฮีโร่สามดาวขึ้นเป็นห้าดาวก็คือปลุกพลังฮีโร่ไอตัวสามดาวพวก เอเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับอีกทีหนึ่งแล้วก็เข้าทีมป้องกันสงครามคิวก็คือ เพื่อนๆต้องมี rank ถึง rank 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 ทองก็คือ rank gold นั่นแหละในการลีก arena rank gold หนึ่ง ก็จะปลด skill ปลดล็อกเอ quest นี้แต่ผมถึง rank เอตัว rank champion แล้วเอ rank silver อะไรสักอย่างนี้แหละผมผ่านโกไปแล้วผมก็รับเลย เนี่ยก็จะปลดโซ่มาหนึ่งอัน แล้วพวกนี้ผมก็ต้องไปไล่เก็บ quest อีกทีหนึ่งครับ สำหรับเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าพี่ครับแล้วผมไม่อยากใช้วิวเดตเป็นตัวฟาร์มเนี่ยผมใช้ตัวอื่นได้ไหม ตัวเกมก็แจกตัวฟาร์มมาตัวหนึ่งครับตัวดีมากๆเลยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เอ่อฮีโร่ ตัวฟาร์มที่ดีมากๆตัวหนึ่งก็คือไอ้ตัวทีเรียแสงนะครับเอ้ลิ้นพันกันด้วยทีเรียทีเรียเสียงเฮ้ยทีเรียแสงแฮะโอ้ยเรียนมุกอะไรเนี่ย ทีเรียแสงนะครับทีเรียแสงเนี่ยเป็นตัว ที่ตัวเกมเนี่ยแจกมาให้เลยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยใจดีมากๆก็คือ up skill ให้หมดเลยเพื่อนๆไม่ต้อง up skill อะไรเลยแล้วก็มี artifact ของตัวเองด้วย เนี่ยโอ้ไม่ใช่อันนี้คนละ artifact ก็มี artifact ของตัวเองแล้วก็แจกตัวละครมาให้เลยแล้วก็ทีเรียแสงเนี่ยดียังไงเนี่ย ทีเรียแสงเนี่ยเป็นตัว skill ของเธอเป็นตัวตีหมู skill เนี่ย skill ท่าไม่ตายเนี่ยเป็นตีหมู ซึ่งในการฟาร์มเกมเนี่ยถ้าหาตัวตีหมูในการฟาร์มเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย ฟาร์มได้เร็วมากขึ้น แล้วก็ผ่านด่านได้เร็วมากขึ้นเอาตัวละครขึ้นเร็วได้เร็วมากขึ้นในการฟาร์ม เพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าพี่ครับตอนที่ผมไปดูคลิปมังกรเนี่ยผมไม่มีแองเจเหมือนพี่ผมจะเอาตัวอะไรแทงได้จะมีข่าวดีมาบอกครับคือแองเจลิก้าเนี่ยมีแจกนะครับบางคนมาบอกผมว่าผมทำทีมละครเหมือนพี่ไม่ได้เลยเพราะผมไม่มีแองเจเนี่ยมีแล้วนะครับแองเจลิก้ามาแจกแล้วแล้วก็มีมอนโมเลซี่มาแจกด้วยมอนโมเลซี่ก็เป็นตัวละครสามดาว ที่ดีมากๆแล้วก็ขึ้นคลาสได้ด้วย เปลี่ยนคลาสได้ด้วยเป็นตัวละครที่เปลี่ยนคลาสและเก่งมากๆหนึ่งตัวแล้วก็ไปแทงมังกรได้เหมือนกันครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ทำ quest การปลดล็อกตัวละครแสงมืดห้าดาวก็ได้ครับ เอาละครับเพื่อนๆเอาละครับสำหรับการ แนะนำฮีโร่แสงมืดห้าดาวเพื่อนๆจะเลือกตัวไหนก็เป็นตามความชอบของเพื่อนๆเลยครับสำหรับตัวละครที่ผมแนะนำมา ที่คิดว่าเก่งก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับว่ามันเก่งแล้วมันดีสำหรับเพื่อนๆจะเลือกตัวละครไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเหนือสิ่งอื่นใดก็อยู่ที่การอวยเพราะว่าการอวยสำคัญที่สุด <laughs> เอาละครับเพื่อนๆ ผมก็ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรจะแนะนำแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือว่าเป็นเกม Epic seven หรือเป็นเกมอะไรก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยแล้วก็ทุกคอมเมนต์ผมอ่านหมดทุกคอมเมนต์แล้วก็เพื่อนๆจะถามอะไรพูดสามารถพูดได้ครับขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่ครับ